สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมการงานการเงินความรัก และสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีข่าวดีหรือไม่ และ สิ่งที่ท่านรอคอยจะเข้ามาไหมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องระมัดระวังอะไรบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมนะคะชาว ราศีพฤษภเดือนนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับท่านท่านมักจะสัมผัสได้หรือว่ามักจะล่วงรู้ได้ล่วงหน้าเป็นคนที่ มีของดีอยู่ในตัวมีเสน่ห์รู้เท่าทันความคิดของคนอื่น นะคะแก้ไขกับปัญหาเก่งมากเดือนนี้ เฉลียวฉลาด เป็นคนที่รู้เท่าทันคนอื่น นะคะเหนือสิ่งอื่นใดท่านมักจะชอบทำอะไรตามใจตัวเอง อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนี่น่าเป็นห่วง นะคะ วันที่ขยันก็ขยันมากวันที่ขี้เกียจก็แทบไม่อยากทำอะไรเลย นะคะวันทำงานอยากไปเที่ยว อารมณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่าน ฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะอย่าทำอะไรตามใจตัวเอง และควบคุมอารมณ์ให้ได้ โฟกัสเป็นเรื่องๆเพราะเป็นช่วงที่ท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะ ต้องทำอะไรที่คือท่านเป็นคนที่ ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา หลายๆท่านนั่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำเจ้าโปรเจกต์เจ้าไอเดียนะคะชอบทดลองชอบทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อนให้ท่านระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดีๆถ้าสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ดีไม่เป็นไร แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่เสี่ยงกลัวว่าท่านจะพลาดจากความที่ว่ากล้าทำกล้าเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะ มีคำว่าโชคลาภ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะในเรื่องของการงานของชาว ราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านนะคะค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องของการทำงานนะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเลยล่ะทำงานเก่งทำงานได้เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ผลงานของท่านนะคะจะได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้าง ท่านจะมีความรู้สึกว่าเดือนนี้คนให้การช่วยเหลือท่านดีนะคะได้รับข่าวดีจากการพูดคุยผลประโยชน์ถ้าท่านนะคะกำลังตั้งใจเอาไว้ว่าจะยื่นเอกสาร ในเรื่องสำคัญสำคัญหรือแม้แต่จะพูดคุยผลประโยชน์ คุยงานนำเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่มักจะได้รับความสำเร็จนะคะคาดหวังสิ่งใดสุดท้ายแล้วท่านจะได้มาแน่นอนการทำงานนั้นค่อนข้างที่จะราบรื่นพอสมควรนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างแต่มันจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ไวปัญหาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ไวมากท่านเป็นคนที่ไหวพริบดีนะคะ และมักจะ คือ ถ้าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะมักจะ มีบางสิ่งบางอย่างมาคอยเตือนสติมาคอยเตือนใจท่านว่าสิ่งนี้ทำได้ สิ่งนี้ทำไม่ได้นะคะเป็นเดือนที่ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะคะในวันที่มีปัญหาก็มักจะมีทางแก้ทางออกได้เร็วกว่าปกติและที่สำคัญนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ คนที่คิดไม่ดีบางครั้งนะคะคนที่คิดจะกลั่นแกล้งกลับเป็นการนำผลประโยชน์มาให้กับท่านท่านจะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะได้รับการยอมรับท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานโดยสายงานที่ท่านทำมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะ วิค่อนข้างที่จะมีความสุขเลยล่ะรอคอยข่าวใดจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ บางท่านถึงขั้นที่ว่าได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆหรืออาจจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจากความสามารถของตัวท่านล้วนๆด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยอมรับได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในวันที่มีปัญหา คนรอบข้างก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่อย่าทำอะไรตามใจตัวเองก็พอท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทำงานเกี่ยวกับ เป็นพ่อค้าแม่ขายเดือนนี้รายรับของท่านจะเข้ามามากขึ้นหากท่านนะคะมีเรื่องอึดอัดใจมีปัญหาปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาที่การเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะเป็นเดือนที่เงินไหลเข้ามาดีมากมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะบางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือบางท่านที่เป็นนักลงทุนนะคะท่านก็มีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจะสำเร็จนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาส ได้ออเดอร์รายใหญ่ เป็นช่วงที่ท่านขายของเก่งลูกค้านิยมชมชอบ นะคะสิ่งที่ท่านขายจะได้รับความนิยมโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวที่สำคัญลูกค้าจะแนะนำกันปากต่อปากต่อปากเขาจะช่วยท่านแชร์เขาจะช่วยท่านโฆษณานะคะฉะนั้นท่านใดที่ค้าขายพยายามพลิกแพลงการขายเรื่อยๆนะคะค้าขายอย่าอยู่นิ่งๆอย่าประมาทคู่แข่งก็พอค่ะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเงินทองทองนะคะในเรื่องค่าใช้จ่ายของท่านมักจะหมดเงินไปกับการเที่ยวนะคะท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับ เที่ยวพบปะผู้คนเดินทาง นะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง อาจจะเป็นบุตรหลานหรือว่าถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านรายจ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านก็จะเพิ่มขึ้นด้วยจะมีรายจ่ายที่ท่าน นะคะเอ่อคือพูดง่ายๆมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา แต่จะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถเอ่อแต่จะเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถจ่ายได้นะคะและที่สำคัญช่วงนี้ ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นการเงินไม่มีปัญหาแต่อย่าประมาทด้าน ค่าเรื่องใช้จ่ายก็พอนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ว่าก็ใช้เงินเก่งในเวลาเดียวกันเป็นคนที่ใช้เงินโดยไม่คิดใช้คำนี้ได้เลยนะมักจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายด้วยเรื่องส่วนตัวอยากซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจนะคะและที่สำคัญ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะอย่าใจดีจนเกินไปนะในช่วงเดือนนี้ อ่ะการเงินโดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้คล่อง นะคะและที่สำคัญท่านจะมีคน ช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองมีเสน่ห์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านเรื่องเงินเงินทองทองท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไงก็ดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยนะคะถ้าไม่มีโชคด้านนี้ก็ห้ามเสี่ยง ใช้คำว่าห้ามเสี่ยงเลยนะให้ท่านไป โฟกัสในเรื่องของ เงินจากงานหรือว่าแก้ไขปัญหาด้านการเงินก็ได้ขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีโชคด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ละเว้นนะคะงดไปเลยค่ะในช่วงเดือนนี้ แล้วทีนี้มาที่ความรักของท่านกันบ้างเป็นยังไงบ้างความรักในคนโสดนะคะความรักในคนโสดเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะท่านมีโอกาสได้พบเจอคนที่ท่านถูกใจและอยากจะ คบหาดูใจคือพูดได้ง่าย มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ หากท่านใดที่ผ่านมาปิดกั้นตัวเอง เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีความสุขมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาด้วยนะ ชาวราศีพฤษภยังไงก็ดูให้ดีๆ ถ้าเขานั้นมาหาเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่มาจากทางไกล มาจากโลกโซเชียลออนไลน์สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่ให้มีใจรักที่หนักแน่นนะคะ เพราะว่า มันจะมีคนสนใจท่านและเข้ามาหาท่าน มาในวันที่ท่านมีคู่ครองแล้ว ฉะนั้นท่านจะต้อง รักเดียวใจเดียว เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะ จะได้เดินทางไปนั่นมานี่กับคู่ครองคนรัก หรือว่าจะได้พาจะได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ เป็นเดือนที่ดีค่ะ มีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ